อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ทางการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหากหนูให้มันให้แก่น กับแฟนๆขอความเห็นใจ มวนกันตอนในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ หัวใจตลอดสาวกะบ่ นอน้อยว่าตอนว่าโห น้องนี่ยังอ่อนสู่สิสอนเป็นน้องบ่มี ภัยบ่สงสารทางหักความนางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลองหลอกให้ลงว่าดีกันหักอีหลี ทางพี่ทางอยู่ ละฟ้าเอ้ยต่างบ่อยู่ จองเอาคู่ มาใจ เอ้ย ละความเป็นสาวห่างหายใหญ่ขึ้นมา คณิงสู่ และผู้สิสู บ่มี จอยเอ้ย ขอเสียงทีมงานน้องมาด้านหลังเลยค่ะ เมื่อทอนก่อนนั่นมาน้ำกันได้รอบนี้กันแล้วกันนะคะ เจ้าพี่น้องจ้า โอ้ยไอ้ฟ้ามองไกลกับไฟไม่กันฟ้ามองไกลกับไฟแต่ที่ไหนนางรักพันน้องพี่ยอดสร้างมาตอนไหลมาพี่แดงสร้างมาตอนไหลมาพี่แดงเอตบะแดงแม่เวิร์ดไปลงหัวเราโบกน้องที่เจ้านักเสียงหาผู้เพียงน้องมาหาคนคือทองจับจองได้มาเด้อผู้พี่จับจองได้มาเด้อผู้พี่น้องคนดีเดี๋ยวไอ้ใจเจ้าหักงามเส้นลูกรักกำลังทางไม่เดินเส้นลูกรักกำลังทางไม่เดินสาวสำน้อยต้องเพื่อเดินหาแค่ตอน ที่บอกว่ามันละลายไปซ้ำขึ้นไม่ได้ก็ได้ห้อยบ่มีคนผู้คนอ้อยได้บ่ได้ใส่ได้บ่อ้อยกันบ่ได้บ่ได้ใส่ได้บ่อ้อยกันบ่แย่พ่อแย่แม่บรรดาหัวใจกีฬายังบอกยังแดงสองแก้มก็ยังเป็นใจใจหัวใจยังแดงอยู่ว่าจะกูหัวใจยังแดงอยู่ว่าจะกู ยืนไว้สู่แม่สู้ยังหายืนไว้สู่แม่สู้ยังหาหัวใจยังอาบางบ่ต้องใจดีถ้าใจพี่ผู้บ่นั้นเห็นใจที่เป็นคนใดคือแฟนของน้องจับจองไปขอเอ็นแม่เธอจับจองไปขอเอ็นแม่ไปกันเอาใจเธอยังเกิดบ่นอนเที่ยวมาซ้อนเที่ยวมาซ้อนกันยังอ้อนอ้อยเอ็นมาแม่มาเดี๋ยวบ่ใจสาวน้อย I love you ว่าอยู่ที่เบาใจ เด้อไอแม่ผู้ใดผู้คองไปจากที่ต้องที่มอนที่มาที่นางลอยใจสมอยแกยังว่าได้เนื้อคู่ ก็ยังมีคู่เราละกันผู้ยังสาวคนที่เฮาสิบ่มีผู้มาแค่บ่ รอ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 เคยพอ ที่เป็นผู้ยังไงแน่ ใจเย้ๆวนเพิ่นหน่อยใจเย้ๆวนเพิ่นหน่อยหัวใจสาวตัวน้อยตาลอยบ่เคยได้ไว้ใจข้างหาประตูใจรอผู้ท่านได้พอ ผู้บ่เคยน้อยเห็นจอย มวนกันตอนที่เรามีกันเรากันนะ ขอเสียงแค่ที่สาวน้อยนักกันเลยเด้ เมื่อวันวันไม่มาตั้งแต่ที่เรามีกันเรากันนะคะ สาส่งสายตาที่แทนพา ลอยพอไปงานจอยน้ำเพลงน้อยสิฟังละน้อง ได้นั่งทาแล้วเพิ่นผ่านมาไอ้ถึงที่รอน้ำตาไหลคลอมือที่รอรอไอ้ก่อน แต่ใจเส้นใจเป็นที่ว่าที่บ่อนหัวใจอ่อนคือคนที่ห่างใจร้อนสำนักอีกหน่อยใจคอยเอาใจมาก่อนก่อนที่นอนน้องคอยใจร้อนหัวแต่คนเคยหาย แรงใจ ก่อนพี่น้องก่อน ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องถือสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องถือสั่นสายลงเงินเว้ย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 ยังมันไปที่ไอ้คนใจก็มาวาสนาน้องน้องทำได้เองก็น้องคิดได้ความของอยู่พิงเด็กก็พ่อจะมีหน้าก็พ่อจะมีเลยลงหา แต่พอไปยังสลาสลาของเขามันดอยไอ้ไปลอยลอยถึงนางลอยที่คอยทำคอยบอกคือสลาไอ้จะมาไอ้ตั้งตอนนางอีกแห่งเจ้าที่ตอนลอยตอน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 นำเขา เยียงไอ้เจ้า เราขึ้นมาบ้านเป็นที่นอนทางอารมณ์ที่ดูแลไฟมันอ้อใจคือมันอ่อนกาได้กูขอรับขอได้บ่สู้น้องว่าน้องว่าอยากสู้ขึ้นมาอยู่แรงใจไอ้ นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายบ่ไว้นางลาลืมอายฝากว่าโอเคเสียเสียบ้านนอกว่าหาอะไรลาแม่หาใจหายไม่มีน้องอยากที่หาใจไม่มาน้องอยากคนเพียงเป็นคนน้องบ่อยอายมาเร็ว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 น้องอายมาบ้างน้องแม่นอ่อนอย่าใจดำกับนางอีกหน่อยส่งเสียงลอยลอยไปหาเออคนใจไม่คืนโอ้ให้คืนของ เตรียมตัวที่น้องกันให้เรามีกันแล้วกันนะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ตามหาอ้ายว่าง่ายก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็น ต้องทำที่อื่นก็บอกว่าเห็นพี่ชายน้องที่เต็มใจร้ายแต่เจ้าก็ตายบ่เห็นอ้ายมาบ้านนี้น้องก็ยากตามหาเที่ยวไปทางที่จ้ายังหาบ่พอ แต่ใจเด้อกันว่ายังเสียใจก็รอว่าบ่เห็นกันมาพออ้ายมารอให้น้อยทั้ง ยาวพี่น้องนะ นัดกันอยู่ข้างในเด้อนัดกันอยู่ข้างในเด้ออะไรมาเจออยู่ข้างในเด้อ อันนี้ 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 ตกตะลึงไอ้นี่กูแล้วแล้วกูแล้วกูแล้วเลยแล้วไอ้บ่เศร้า เราเข้ามาเป็นคู่น้องที่ดูโยกทางเองตกตะลึงน้องไม่เจอสัญญาในเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย มีเอวใจเอวเด้อผู้บ่าวเด้อ ตามหาอ้ายว่าง่ายก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังไม่เห็นอายต้องทำคนอื่นก็บอกว่าเห็นพี่ชายน้องที่เต็มใจได้แต่เจ้าจะได้บ่เห็นอ้ายมาบ้านนี้น้องก็ยังตามหาเที่ยวไปทางที่จ้ายังหาบ่พอ แต่ใจเด็กกันว่ายังเสียใจก็รอว่าบ่เห็นกันมาพออ้ายมารอโอ้ยน้อง นักกันอยู่ข้างในเด้อนักกันอยู่ข้างในเด้ออะไรมาเจออยู่ข้างใน อันนี้ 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 ตกตะลึงไอ้นี่กูแล้ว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 เลยแล้วไอ้บ่เศร้าเห็นเราเข้ามาเป็นคู่น้องที่ดูอยู่ห่างไกล ตกตะลึงน้องไม่เจอสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย หาใครได้ก็ได้เออ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ เยอะสักหน่อยเด้อเยอะ ถ้าไปสบายหาบอกน้องให้ ถ้าใครที่สุดแต่ว่าน้องคนเองพอลงแต่เพลงน้องนั้นเป็นตาเป็นก็ แต่น้องต้องใจผมเพราะมีคุณอยู่ในใจ แต่แค่น้องพักที่ได้จากไม่นานเธอ ที่รอตลอดแต่ว่าเขาเป็นไป บ่ได้ หากอยู่แต่ว่าโอ้ยคนทางใจขอโทษให้หลายที่ได้ยินบ่แม่นของ เอาเดี๋ยวไปนะ หากหลายอยู่แต่ว่าหนู มีผัวแล้วมันก็แม่นแนวว่าอยากเป็นไผต้องมีน้ำตา หากหลายเธอแล้วเธอที่เวลาตรงที่เดินรักษาน้องเจอกันตา ไป แต่ใจไม่มีโอกาสแล้วจะมาว่ากันไม่หักไม่หลายแล้วจะน้องเห็นบ่ได้บ่ได้ก็ทิ้งเขาบ่ได้เห็นบ่ได้ที่น้องเห็นบ่ได้อะไรอายก็ต้องรู้ฉันที่บ่ยืนเห็นคนละมองโลกน้องที่เขาบ่ได้ถึงหาใครอายก็บ่ถูกหาใครก็อยู่ แต่หนูมีผัวแล้ว เสียสาวตัวในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะ อยากตัวนะจ๊ะ หากหลายอยู่แต่ว่าหนูก็มีผัวแล้วมันก็แม่นแมวว่าอยากให้ไผต้องมีน้ำตา หากหลายเธอแต่ว่าเธอมีเวลาโชคดีเด้อรักษาน้องเดินน้ำตาเดินไป แต่ใจไม่มีโอกาสคือเธอจะมาขอกันใหม่รักอะไรแล้วจะลองเพลงก็ได้บ่ได้ก็ทิ้งเขาบ่ได้เพลงก็ได้ที่ร้องเพลงก็ได้แต่ใจอายก็ต้องฟื้นจากเที่ยวยืนที่คนละมองบ่โดดน้องเขาบ่ได้ถึงอะไรอายก็บ่อยู่อายก็อยู่แต่หนูมีผัวแล้ว พิเศษสายของไอ้รอบนี้ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ ขอเสียงคนอีสานดังๆอีกรอบเลย เดี๋ยว มือมาลองก่อนที่ว่าจะได้รอบนี้ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตคุณพ่อด้วยนะคะ มือที่มีว่าจะนำวันออนไลน์แต่ให้เราลงด้วยใจว่า ฝากแฟนให้ยายเด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมา พอจะทาแม่ตาด้วยเพียหน่อย หนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรเธอเดียลืมลาโอ้ยจ้าเรื่องเรื่องใจเบา ใจ ตั้งใจบอกพูดก่อนไม่มีอาจารย์ตั้งนักเรียนก็ลังที่ไอ้น้องบอกกับใจแท้ มาแก่เรียนต้องเราทั้งเรียนใจรักอากินส่งเรียนไปใจ เรียนมามันพูดอยู่ต้องนะเรียนมามันพูดอยู่ต้องให้ตำรวจเอาไว้เป็นอะไรตัวเองเรียนแจกเปิดทั้งที่มองเป็นผู้ดังร้องก็ได้ ใจหนูยังรู้ทุกอย่างว่า คนที่มา อันว่าละ บูชา อันว่าละ บูชาพ่อแม่ เป็นยาเรื่องใจ เหนื่อยกายแต่ใจอดสู้เพราะความรักหนูเป็นพลังงานไป เจ็บทางไว้อาจจะสิ้นใจ เจ็บทางไว้อาจจะสิ้นใจ พ่อแม่ใจพ่อแม่ พอเพียงข้างใจแม่ลูก พอเพียงข้างใจแม่ลูกที่มาต้องเมื่อนี้ เมื่อนี้แม่ทุกคนอย่ามัวหมอง ฟังลำร้องมาบัดนี้มาเถอะทำไว้ด้วยเบอร์ อย่ามีมอง ให้มาก่อนให้กันน้องดอกไม้ ให้มาก่อนให้กันน้องดอกไม้หัวกันให้ได้เนื้อใส่ดอกมือ ไว้มือให้ที่คนทำเพื่อให้แรงใจให้ให้ โอ้ยนำหน้าหรือตายจะพา ความเจ็บปวดใหญ่มาเผชิญความเจ็บปวดใหญ่มาเผชิญ เดินให้สู้สู้ มีงานอย่างเจ้าอย่าลืมข่าวลูกมาเด็ก รัตนพรบอกว่าพี่ รัตนพรบอกว่าพี่บอกใจน้องมีแฟนแฟน ว่ามาไปไหนหัวใจเราเรา ว่ามาไปไหนหัวใจเราเรารัตนพรเธอจะบอกเขาว่ามา เดินป่าจะผ่านงานอย่าลงลงคอยหนูยังโอ้ ใจแม่ ขอบคุณทุกกำลังใจและแม่ที่เลยก็แล้วกันนะคะมีความสุขและการศึกษาหน่อยเป็นการให้กันทำที่ดีนะคะเด้ออยู่แล้วกันได้นะเด้อพี่น้องเด้อ เสียงว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งแม่เด้อ Thank you.
โอ้ คือขักเลยว่า
ว้า
ออกพลังได้ตัวนี้
นี่คือสิหอนคักหอนแน่แท้เนาะ แต่งตัวมาแบบงามหนึ่งออกมาหน้าเยอะจน
ว่าเยอะเยอะกันเยอะแบบงามๆหรอลูก
ขอบคุณค่ะ ป้าดโห ขอบพระคุณคุณแม่ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ก็เคยว่าพี่น้องสีมาหลายไปนี้นะครับ
แม่นค่ะ
รอบนี้เป็นรอบที่สองเลยของปีนี้นะครับกับร้านกินซ่าขอบคุณทีมงานไปช่วยพระมนเจดีพาเพลินขอบคุณ FC แฟนคลับกับหักแพงมายามกันคือเก่าเหมือนเดิม
หลายคือเก่าบ่
หลายคือเก่า
มาหลอดได้ก็หลายคือเก่า
ฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อหนังเรื่อง
ค่ายอ้อค่ะแม่
เมื่อคืนในไทยทำกันอยู่บอกเด็กเนาะเจ้าไหนพยายามพยายามน้องทั้งนี้เข้าฉายทุกโรงทั่วประเทศวันที่
28 สิงหานะจ๊ะบ่แม่น28 สิงหาปีหน้าเด้อพี่น้อง
ปีนี้
ปีนี้ล่ะไปเบิ่งไปสิไปเบิ่งปีหน้าซะล่ะ
นะ พี่นากับเว้ยมันกลับไปทางอื่นเหรอเนาะเป็นน้องหายแรงเชียร์แรงใจหลายๆนะครับ
แม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ และสิ่งที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันรักมันเชื่อเธอและรักข้างในที่มีมันล้นปี ลองฟังและจะน้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันแล้วสองเราสบตากัน บอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม มวนกันต่อก็แล้วกันค่ะ